สวัสดีค่ะ ดิฉันปิยฉัตรนาคผู้ค่ะ วันนี้นะคะอ๋อจะมาเล่าให้ฟังถึงสินค้าทางต่างๆของ SUCCESSMORE นะคะ บอกเลยว่าเรามีโรงงานการผลิตเป็นของตัวเอง ทุ่มทุนถึง 115 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ ในการก่อตั้งโรงงาน และเรามีคุณหมอที่เก่งมากๆ ท่านเป็นถึงคุณหมอศิริราชนะคะ ก็คือนายแพทย์สิทธวีเกียรติชวนันท์ค่ะ ท่านก็ดูแลการผลิตด้วยตัวเองเหมือนกันนะคะ คุณหมอได้วางกลยุทธ์ไว้ 3 กลยุทธ์ในการผลิตสินค้านะคะ กลยุทธ์ที่ 1 ก็คือความหลากหลายค่ะ เราเน้นการตอบโจทย์ผู้บริโภคให้ได้มากที่สุดค่ะ กลยุทธ์ที่ 2 ก็คือนวัตกรรมค่ะ เราเน้นเอาเทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้กับสินค้าของเราเพื่อที่จะเห็นผลลัพธ์ตอบโจทย์ให้ผู้บริโภคได้ตรงจุดนะคะ แล้วก็เน้นในเรื่องความคุ้มค่าเงินนะคะ สินค้าของเราจะไม่แพงจนเกินไป ราคาจับต้องได้ค่ะ แล้วมาดูสินค้าตอนนี้ของเรามีถึง 6 กลุ่มด้วยกันนะคะ มาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง กลุ่มที่ 1 ก็คือ นูทรินอลค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงร่างกายนะคะ ที่ช่วยดูแล ร่างกายของเราตั้งแต่สมองยันลำไส้ลึกไปจนถึงเซลล์ไปถึง DNA เลย อยากจะดูแล อวัยวะส่วนไหนโรค อยากจะดูแลหรือป้องกันโรคอะไรเนี่ยคะเรามีทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็มาดูกลุ่มที่ 2 ก็เป็นกลุ่มสกินแคร์ค่ะ ดูแลผิวพรรณความสวยความงามนะคะ ใครอยากสวยอยากงาม ไม่ต้องเป็นผู้หญิงอย่างเดียวก็ได้ผู้ชายก็ได้นะคะ ตอบโจทย์ได้ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็กลุ่มที่ 3 ก็คือ Body Cheer ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเราตั้งแต่หัวจรดเท้าเช้าจรดเย็นเลยนะคะ ตั้งแต่สบู่แชมพูยาสีฟัน ครีมอาบน้ำเจล หรือว่าเป็นโลชั่นบำรุงผิวเรามีหมดเลยนะคะ ตัวที่ดีมากๆ ตัวที่เรียกว่าปังมากๆก็เซ็ต ยาสีฟันน้ำยาล้างจานแล้วก็สเปรย์ดับกลิ่นปากเนี่ยขายดีมากๆเห็นผลลัพธ์ใครมีกลิ่นปากหมดแน่นอนค่ะ ไม่มีกลิ่นปากแน่นอนบุคลิกจะกลับมาเลยนะคะ แล้วกลุ่มที่ 4 ก็จะเป็น Neatly Home นะคะ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดในครัวเรือนกลุ่มนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่มีสารเคมีค่ะ ปลอดภัยทั้งคนและสิ่งแวดล้อมนะคะ เรามีทั้งผงซักฟอกนะคะ น้ำยาล้างจาน แล้วก็น้ำยาซักผ้า แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ แนะนำเลยนะคะกลุ่มนี้ แล้วก็เรายังมีหมวดที่เอาใจเกษตรกรนะคะ Growing More นะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์ถึง 5 อย่างด้วยกันทั้งตัวที่ปรับปรุงดิน Transform Soil นะคะ ปุ๋ย NPK เราก็มีนะคะ แล้วก็ยังมีอาหารเสริมอาหารรองของพืชด้วยนะคะ แล้วเราก็มี กลุ่มสุดท้ายก็คือ Smart Creation ซึ่งเป็นเครื่องทำน้ำแร่น้ำด่างอัลคาแมกค่ะ คนสมัยนี้นะคะ เราอยู่กับเชื้อโรคอยู่กับความเครียด ถ้าทานน้ำแร่น้ำด่างก็จะทำให้เราห่างไกลจากโรคมากขึ้น นี่คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของ